นี่ถือเป็นมงคลเป็นบารมีในการประกอบกิจพิธีกรรมพิธีการพิธีบวงสรวงพลีชนวนมวลสาร ฉะนั้นท่านครูปีพาทเปิด ม่าน มงคล ช่วงนี้เจ้าหน้าที่กองพิธีการนะครับผู้ถือเทียนชนวนเตรียมเทียนชนวนได้เลยนะครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิพุทธัง สัพพะเมโทสังฆมัตถเมภันเต วันทามิธัมมัง สัพพะเมโทสังฆมัตถเมภันเต วันทามิสังฆัง สัพพะเมโทสังฆมัตถเมภันเต ภัคควาโลกนาถัง อตีตังเมโทสัง อนาคตังเมโทสัง ปัจจุปนังเมโทสัง ขมัทเมภันเต วันทามิภันเต มาตาปิตุนัง สัพพะเมโทสัง ขมัทเมภันเต วันทามิภันเต ครูอุปัชฌายะอาจริยคุณัง สัพพะเมโทสัง ขมัทเมภันเต สาธุสาธุ อนุโมทามิ พระอิติปิโสพระควา พระสิบนิ้วของข้าพระเจ้า สมมติพราหมณ์ผู้ประกาศอัญเชิญเทพพระยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอน้อมประนมว่า ทั่วทิศพิสาสาร น้อมบูชาคุณพระรัตนตรัยอันใหญ่ยิ่ง อันเป็นมหามงคลมิโมลีเลิศทั่วพิภพ อันบุตรข้าพระเจ้า จะได้ขอเทิดทูนเคารพ ทุกเทวราช ในสถานอันยามี ในแสงโกฏโลกธาตุทั่วทั้งจักรวาล ล้วนแล้วแต่ทรงศักดาพินิหารมหิทธิฤทธิ์ ตั้งแต่พระบรมโลกธาตุ สถิตถึงพระสุธา เกศของเจ้าวิมานเมืองฟ้า มหาไกรลาศโลก อีกทั้งพระมหากษัตริย์ ผู้ประเสริฐเลิศยิ่งแล้วในแผ่นดิน ทั้งคุณพระธรณีลงตา พระเพิงพระพายพระโพธิ์ศพอยู่เป็นประจำ ทั้งคุณผู้สวดอุปัชฌาย์และอาจารย์ ผู้ที่ได้แนะนำอำนวยผล อีกทั้งคุณบิดรพระมารดา ผู้ที่ได้เริ่มต้นกรณีเหตุ ผู้ที่ได้ต่อกอเกิดเหตุประกอบการ ขอเดชะ สัพพะคุณทั้งหลายในแหล่งโลก จงมาช่วยป้องกันทุกโศกและโรคภัย อุปัทวะเสนียดจังไรจงหายสูญ ขอจงเพิ่มพูนในสิ่งสิริสาขาโพจักรวงเรืองรังสี ขอจงเสด็จโดยวิถียุคลทร เผยเยี่ยมเยียนสุเมรุราชสิงขอด้วยธรรมดาณกาลบัดนี้ ได้เวลาปัจจุบันสมัย ประกอบไปด้วยเชิงโชควิเชียรชัย ยิ่งใหญ่ในบรรดาเทพพระเจ้า ที่สิงสถิตที่สาสาร มีพระกมลเบ่งบานสบายเบิก ด้วยผู้ปฏิบัติถูกต้องตามพิชัยเลิกของเทวี ต่างก็ประสิทธิ์ประสาทพรอันวิเศษณกาลบัดนี้พระเดชพระคุณท่านพระครูกิตินนทคุณ ท่านเจ้าอาวาสแห่งวัดบางจาก คณะศิษยาสานุศิษย์ จะได้ประกอบกิจพิธีกรรมพิธีการบวงสรวงพลีชนวนบัวสาร พงอิทธิเจพงพัฒมัง ของครูบาอาจารย์เกจิคณาจารย์ จากอารามวัดต่างๆทั่วทั้งสี่ภาค ประมาณสี่ร้อยกว่าวัดเพื่อนำมาจัดสร้างพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมประถมนา สร้างพระพุทโธน้อยของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติม พระทั้งหล่อลูกเหมือนคุณแม่บุญเรือนขนาดหน้าตักยี่สิบเก้านิ้ว โดยมีอาจารย์แกสินแสสัทธาหลวงปู่บุญยังจันทสาโรเป็นผู้รวบรวมชนวนบัวสาร บัดนี้จึงได้กราบนมัสการ บารมี แห่งองค์หลวงพ่อดังณอารามวัดบางจาก บารมีหลวงพ่อหนุนดวงหลวงพ่อคำดวง บารมีแห่งองค์หลวงพ่อโตวัดบางจาก สักการะบัญชาบารมีแห่งพระเดชพระคุณหลวงปู่บุญยังจันทสาโร อดีตบุรพาจารย์แห่งวัดบางจากทุกรูปทุกนาม สักการะวันทาไปถึงบารมี แห่งเทวาอารักษ์เทพยดาเจ้า ที่สถิตอยู่ณอารามบางจากแห่งนี้ทุกพระองค์ สักการะวันทาพระเถรวยท่านเจ้ากรมภาลี ปู่ย่าเจ้าที่ดั้งเดิม ตายายเจ้าที่ดั้งเดิม เจ้าของที่เจ้าของทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าโลกเลเจ้าถิ่นพระเมฆธรณีพระเมฆคงคา แม่พระเพิงแม่พระพายแม่พระโพธิ์ศพรุกขเทวดาพฤกษเทวดา เทพพระยดาอารักษ์สักการะไปถึงบารมีแห่งพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระชัยเมืององค์เจ้าพ่อหลักเมือง ทั้งเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทย สัก สังฆังอาภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธพระควา พุทธังพระควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตพระควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง พุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ ธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐะปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อิเจวะมันโตสุขุโตสุรโค ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวปาริโตจรามิชินะปัญจเรติ สาธุนาการบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอกราบนมัสการขออาราธนาบารมีแห่งคุณพระพุทธเจ้าทั้ง พระองค์ว่านะโมพุทธายะ อาราธนาบารมีพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์กราบอาราธนาบารมีพระอริยสงฆ์เจ้าสาวกแห่งองค์พระศาสดาผู้ปฏิบัติดีแล้วกราบอาราธนาบารมีแห่งคุณพระรัตนตรัยทั้งสามสถิตประทับเหนือยอดบัลลังก์พระพ่อบายศรีพระแม่บายศรีให้ก่อเกิดเป็นประถมมงคลเป็นบารมีในพิธีบวงสรวงพิชนวนบัวสาผงพิธีปัทมังของครูบาอาจารย์เกจิคณาจารย์จากอารามวัดต่างๆทั่วทั้งสี่ภาคสี่ร้อยกว่าวัดในการจัดสร้างพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมประถมนามสร้างพระพุทโธน้อยของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเกิดพร้อมทั้งหล่อรูปเหมือนคุณแม่บุญเรือนขนาดหน้าตักยี่สิบเก้านิ้ว ขอพระอนุภาพแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์องค์พระรัตนตรัยพระเกจิสมณจารย์เจ้าทั้งหลายพระสู้ผู้ทรงพระวิทยาคมขออาราธนาเสด็จประทับเป็นประถมมงคลก่อเกิดเปิดบารมีทั้งสามสิบแปดประการทั่วโลกธาตุในสถานพิธีกรรมพิการแห่งนี้คณะพระครูปีพาทำเพลงสองไม้ รับพระ นักส่งฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงสายสินธาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ นะการโรกุกุสัทโทสิโรปัชชี โมการโรโกนะคะมโนนานาจิตติ พุทธการโรกัสสโปพุทโธจทเวเนเป ทาการโรสีสักยะมุนีโคตโม ยะกันเนยะการโร อริยเมตรโย ชิวหาทิเมปัญจพุทธานามามิหัง อิติปิโสวิเสเสอิติเสเส พุทธนาเมอิติเมนาพุทธตังโสอิติโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิติเสเส พุทธนาเมอิติเมนาพุทธตังโสอิติโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิติเสเสพุทธนาเมอิติเมนาพุทธตังโสอิติโสตังพุทธปิติอิ ขอกราบอาราธนาน้อมนมัสการบารมีองค์หลวงพ่อดำณอารามวัดบางจาก บารมีหลวงพ่อโตแห่งวัดบางจากบารมีหลวงพ่อตุ่มหลวงทับดวงกราบอาราธนาบารมีแห่งองค์หลวงพ่อพระแก้วมรกตหลวงพ่อพระพุทธโสธรหลวงพ่อพระพุทธชินราชหลวงพ่อพระพุทธชินสี หลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อวัดว่าแหลมหลวงพ่อทองวัดเขาตะเคราหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ ลานะพระสารีบุตรพระสังฆจายนะเถระพระศิวรีเถระ พระอุปคุตเถระหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจีหลวงปู่โตพรหมราศีหลวงปู่บุญยังจันทสาโร อีกบารมีพระอริยสงฆ์เจ้า บัดนี้ขอกราบอาราธนาสถิตประทับเป็นมงคลเป็นบารมีณสถานที่ทำพิธีการบวงสรวงบูชาพรีชนวนบัวสารผงลิเกคนปัทมา ให้กองเงินบารมีด้วยพลังอำนาจเป็นมหามงคลนับบัดนี้ด้วยเถิดพระพุทธ เจ้าข้า นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชามหาเตชวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาภูเขาโห ติโลกนาถาภิปูชยามา สมันตา จักวาริสุ อัตราภัชตุ ทีวตา สัพพมังมุนีราชสะ สุนันตุสัพพโม คทัง สรัชชังสสี นังสัพพันธุนริทังปริตานุภาวุ สัทธารักขตุ ติ ภริตวานามิ ตังสมิตาประทันตา อวิคิตาจิตาปริตังประนันตุ สัพเพ กาเมจะ รูเป คีริสิขารตเตจันตริเค วิมา เน ทีเวรเท จัคาเมตรุวนะคหเนเคหะ วัตุหิเค ติ ภุมาจายตุเทวา ชลพละวิสเมยคคันธปรนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนีวรวัจนังสาธุเม สุนันตุ ธรรมสวนคารุอยัมประทันตา ธรรมสวนคารุอยัมประทันตา ธรรมสวนคารุ พยัมประทันตา วันทิตวา จริยปาทัง เมสการิยสัมพิทยายัง สัพพะโทสังวินาสตุ สิริเทวยาวิโยธยามัมมหิสุรัง ปทวสังวิสุทธิเทวิสาสัพโพธิพระยาสังเค มัตุมารสิทธิ โอมพระภูมิพระธรณีทุกภาริกังโกยปริวารา อิหิสัทธายปริภารโต สุขสัพพติสัพพทา ปริมาทิสังขตระโทจะมหาราชา ทิสาภาเคเนปิตุเหอนุรักขันตุ อารุขเยนะสุเขนะจา อาคเนยสมิขังพภู จะมหาราชา ทิสาภาเคเนปิตุเหคุณพระทศพลคุณพระพุทธเจ้าทั้งสามสิบท่านอันเป็นบารมีคุณพระธรรมแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระธาตุคาถาคุณพระสัตถุเจดีย์คุณพระศรีมหาภูมิอนุโลชัชวาคุณพระมหาสัตราอดุเดชวิเศษสุขคุณพระอาทิตย์หกคุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระเสาร์สิบคุณพระพฤหัสสิบเก้าคุณพระราหูสิบสองคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดคุณพระเกศเก้าคุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายอันที่เคยได้อุบัติขึ้นมา วันทิตวาอาจริยัง ครูปาธรรมคัจฉิหิสัพพระพุทธาประสิทธิเมสัพพระธรรมาประสิทธิเม สัพพระสังฆาประสิทธิเม สัพพอันตรายังวินาสติสัพพระสิทธิพระวัตถุเม นะมสิตวาอิสิสิทธิโลกนาถาอนุตตรังอิสิจพันธนังสัตราอหังปันธามิตังอิสิสิทธิเวสมะอาอุอธิกปุรังตรีเทวนังมหาสัตราอุอุอะอะมะมะมันตราอุสาอวามหาปันตังมะอะอุโลปเกยังอังกรเสวราชิโน ตรีนิอัครานิชาตานิอุณาโลมาปนะชยเต นะโมพุทธายะสัทธุโนพุทโธ อิตกนะจิตกนะอิเจกนะรุณิกนะอุตกนะอุมากนะพุทธากนะธัมมากนะสังฆากนะพุทธังธัมปิสังหุตัวพระพุทธเจ้าอยู่หัวนะโมพุทธายะพุทธังกนะกนะพุทธังธัมมังกนะกนะธัมมังสังฆังกนะกนะสังฆังอิมังสัจวาจังอธิธามิทุติยปิอิมังสัจวาจังอธิธามิตติยปิอิมังสัจวาจังอธิธา มิ อิติปิโสพระควาพระเจ้าขออัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่ที่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่ที่เบื้องปู่เอียงประถมน้ำสร้างพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมหล่อลูกเหมือนคุณแม่บุญเรือนหน้าตักยี่สิบเก้านิ้วจึงได้ขอน้อมอัญเชิญ ทุกพระองค์ทุกท่านให้สถิตลงประทับรับการสักการะบวงสรวงบูชาเสด็จลงมาอำนวยอวยพระพรชัยมาเปิดทิศมาเปิดทางมาเปิดแสงสว่างมาเปิดพระบารมี สาธุพระพุทธังบังเกิดเปิดทวรังพระธรรมังบังเกิดเปิดทวรังพระสังฆังบังเกิดเปิดทวรังเปิดด้วยนะโมพุทธายะพระพุทธบารมีพระธรรมบารมีพระสังฆบารมีพระทานบารมีด้วยนะโมพุทธายะพระพุทธังเลิศพระธรรมังเลิศพระสังฆังเลิศเลิศด้วยนะโมพุทธายะพระพุทธังเปิดพระธรรมังเปิดพระสังฆังเปิดเปิดดวงจิตอภิญญาญาณแห่งพระเกจิสมณจารย์เจ้าทุกรูปทุกนามพระพุทธังเปิดพระธรรมังเปิดพระสังฆังเปิดเบิกดวงจิตดวงญาณเทพพระเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งยี่สิบชั้นพรหมสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นเบื้องบาดาลยี่สิบเอ็ดผืนพระแม่ธรณีพระพุทธสาปรินามังอาทิกเปสุรปโตปัญจประทุมังทิสวานโมพุทธายวัจนัง สีโลกีพุทธเทวจันราเตปรมเทวตาหัจเยตระยันตันเจวะทีประเมสุราปานิทาวิสนุกันเจวะสัพพะกมะประสิทธิเวสมุหะนิยะสมุหะนิสมุขโตเสมาคตังสมุหะนิตัพโพ ขออำนาจบารมีแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณครับพระเดชพระคุณนะครับ ท่านพระครูวิจิตรนทคุณเจ้าวาดจะได้ทำการประพรมน้ำพระพุทธมนต์เทพมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล บัดนี้ได้นอบน้อมอัญเชิญบารมี พระอริยสงฆ์เจ้าพระเกจิสมณาจารย์ อีกทั้งจะอัญเชิญบารมีแห่งเทพพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้สถิตลงประทับรับเครื่องสักการะบวงสรวงและเครื่องพลี ให้บังเกิดเป็นมงคลเป็นบารมีสู่สถาน